สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ในบ้านเรามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่เรื่องที่ทุกคนสนใจมากที่สุดคงไม่พ้นเรื่องกระบอกเสียงของประชาชน ที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลใหม่อย่างแน่นอน แต่เอ๊ะว่าแต่กระบอกเสียงที่ว่านี้ จะมีที่มาจากกระบอกเสียงที่นิวจะพาคุณผู้ชมมาดูหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เครื่องเล่นเสียงอายุร่วม100 ปีที่คุณผู้ชมเห็นเหล่านี้นะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ของเก่าหายากเท่านั้น แต่สำหรับใครบางคนแล้ว มันหมายความถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ควรจะจดจำและเรียนรู้ทีเดียวละค่ะ และตอนนี้นะคะนิวก็เรียกได้ว่ามานั่งกับผู้ที่เป็นตัวตั้งตัวตีคนสำคัญนะคะ ในการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ อาจารย์พุทธิพลประชุมผลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คงต้องถามถึงงานหลักๆ ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ ว่าทำอะไรบ้างคะ
เราขอตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะด้วยจุดประสงค์หลักอย่างเดียวเลยก็คืออยากให้เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์การบันทึกเสียงของสยามนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
สังเกตว่าของที่มีในนี้นะคะ เป็นของจัดแสดง ของเก่าทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์อาจารย์หามาได้ยังไงคะ
เป็นความโชคดีของผมที่เรามีเพื่อนเป็นเครือข่ายเป็น network พิพิธภัณฑ์ต่างชาติด้วยกันที่ดูแลการบันทึกเสียงของแต่ละประเทศนะฮะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
มารวมกันแล้วก็มีการพูดคุยส่งอีเมลถามไถ่แล้วก็แลกเปลี่ยน นะเรียกว่าประวัติศาสตร์ของชาติเราอยู่ที่ไหนเราก็เพียรเอามาไว้ที่นี่แหละครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์เก็บรวบรวมมากี่ปีแล้วคะอาจารย์
ถ้าเทียบผมเริ่มจริงๆศึกษาและชอบตั้งแต่ม.1 ละตอนนี้ก็27 ปีเข้าไปแล้ว
ความพิเศษไม่ได้มีเพียงเครื่องเล่นเสียงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่ที่นี่ยังคราคร่ำไปด้วยแผ่นเสียงและกระบอกเสียงหายากอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกเสียงที่บันทึกเมื่อครั้งรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสประเทศเยอรมัน หรือแม้แต่แผ่นเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 อาจารย์พฤทธิพลก็เสาะแสวงมาจนได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าจะให้อาจารย์แบ่งยุคของกระบอกเสียงเนี่ยค่ะ เราจะแบ่งได้ยังไงใช้เกณฑ์อะไรคะอาจารย์
ปี 2420 เนี่ยนะกระบอกเสียงเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมานะก็มีตั้งแต่สีดำนะแล้วก็เริ่มต้นมีสีน้ำตาลบันทึกเสียงแล้วก็เกาแล้วก็สามารถที่บันทึกเสียงใหม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปรียบเหมือนกับถ้าเป็นวันนี้ก็เป็น CDRW คือหมายความว่าอัดแล้วอัดซ้ำเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูด้วย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับรายการนี้เลย
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็เป็นกระบอกเสียงสีดำนะที่เป็นสีดำไม่ใช่เป็นสีน้ำตาลเพราะว่า หลังจากเป็น CDRW หรือว่าอัดเสียงใหม่ได้เนี่ยเอดิสันบอกขายกระบอกไม่ได้
ค่ะ
เพราะคนที่ซื้อกระบอกก็ไปอัดใหม่กันทั้งนั้นเลยเบื่อเพลงนี้ก็ไปอัดเพลงนู้นจนกระบอกมันแตก
ค่ะ โอ้
พี่แกก็เลยออกมาเป็นกระบอกสีดำซะเลยนะครับคือพูดง่ายว่าออกจากโรงงานแล้วอัดไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นซีดีที่เป็นปั๊มอย่างทุกวันนี้สุดท้ายก็เป็นกระบอกเสียงสีฟ้าหรือว่า Blue Emerald นะเป็นกระบอกเสียงที่ตกและไม่แตก
ค่ะ
unbreakable นะกระบอกเสียงมันมีข้อด้อยคืออัดได้แค่2นาทีนะแล้วก็ตกแล้วแตกเลย
อ๋อ
นะครับเขาก็เลยพัฒนามาเป็นรุ่นสุดท้ายคือรุ่นสีฟ้าหรือ Blue Emerald เดี๋ยวจะมีให้ดูเหมือนกันนะครับผมรุ่นนี้ตกไม่แตกแต่ว่าในที่สุดด้วยการที่มันอัดได้แค่2นาทีเนี่ยตลาดมันรับไม่ได้เพราะเพลงมันยาวกว่า2นาทีก็เลยกลายเป็นที่มาของแผ่นเสียงในยุคถัดมา
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยอีนิวเบเลเน่
ถ้าอย่างนั้นนะคะ ช่วงหน้าจะไปดูต้นกำเนิดดั้งเดิมอย่างเจ้ากระบอกเสียงนะคะ ว่ามีที่มาอย่างไรนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยค่ะว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนไทยเราคิดว่าแผ่นเสียงคือเครื่องเล่นเสียงอย่างแรกของโลก ก็เนื่องจากบ้านเราเป็นเมืองร้อนชื้น ซึ่งมีผลทำให้กระบอกเสียงที่ทำมาจากขี้ผึ้งขึ้นราได้ ดังนั้นค่ะ การสั่งกระบอกเสียงเข้ามา จึงเป็นที่นิยมน้อยกว่าแผ่นเสียงนั่นเองค่ะ
ผมจะบอกประวัติที่สำคัญที่นิดนึง รุ่นนี้ออกมาแค่ 2-3 ปีเองที่เป็นกระบอกสีน้ำตาล เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามันเหมือน CDRW
ค่ะ
พอออกปั๊บเนี่ยพอเราฟังเพลงเบื่อปั๊บมันก็อัดใหม่อีก เอดิสันมันขายกระบอกไม่ได้ไงฮะเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกระบอกที่ออกจากโรงงานอย่างนี้ ดำเลยแล้วบันทึกเสียงไม่ได้
อืม
แล้วก็มีชื่อเพลงเลยระบุไปเลย
ค่ะ
เหมือนกับพวก RS Grammy ทำอ่ะจบเกมเลยเพราะฉะนั้นไอ้กระบอกรุ่นนี้มันเลยหายากยิ่งมากๆเลยและแถมยังหัวเนี่ยมันออกมาใช้แค่แป๊บเดียวแล้วมันก็เลิกกันไป
อืม ค่ะ
ชุดนี้จึงหายากมากที่จะสาธิตอย่างนี้
เหมือนเป็นเทปเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับผมเป็นเทปเปล่าแล้วก็อัดใหม่ได้ด้วยอย่างนั้นนะนี่คือเทปเปล่าเลยของจริงเลย
และกระบอกเสียงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ คือกระบอกเสียงที่ทำขึ้นเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ซึ่งในปัจจุบันไม่สามารถทำขึ้นได้ใหม่อีกแล้ว เนื่องจากว่าสูตรที่ใช้ผสมกับขี้ผึ้งนั้น เป็นความลับที่เอดิสันไม่ยอมเปิดเผยให้กับใครค่ะ อาจารย์คะ เครื่องเล่นดีๆแบบนี้นะคะนิวเชื่อว่าคนรุ่นใหม่เห็นเนี่ยคงต้องทึ่งนะคะ อาจารย์หามาได้ยังไงคะ
เครื่องนี้เนี่ยเราได้ความช่วยเหลืออย่างดีจากมิสเตอร์ชองพอลอังนา นะเป็น
ค่ะ
director หรือเป็นผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงที่แคนาดา
ค่ะ
นะเป็นพิพิธภัณฑ์ระดับชาติก็ผมทำเรื่องแล้วก็นำเครื่องนี้เข้ามานะเพื่อที่จะให้คนไทยได้ชม
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้การบันทึกเสียงในสยาม
ค่ะ ค่ะ
ครับเราทำงานด้วยกันนะครับนะแล้วก็ทุกวันนี้เหมือนกับเป็นพี่น้องกันละนะครับผมมีอะไรทางนี้ถ้าเกี่ยวเนื่องกับทางแคนาดา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์ทางนู้นเราเจอเราก็ต้องส่งให้เขา
ค่ะ
นะเป็นการทำงานแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ค่ะ โอ้นะคะแล้วนอกจากเครื่องนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ยังมีเครื่องอื่นๆอีกไหมคะที่สามารถเล่นกระบอกเสียงได้
ครับ อ๋อมีครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงสยามิสพาโทกัน
โอ
นะสักนิดนึงเป็นเพลงถวายพระเกียรติรัชกาลที่5 ผมถือว่ากระบอกนี้เนี่ยเป็นสุดยอดกระบอกเสียงแห่งสยามประเทศเลย
้ ค่ะ ค่ะ
เสียงเพลงจะค่อยๆดังขึ้นเปรียบเหมือนกับทหารรักษาพระองค์เนี่ยเดินเข้ามาหาพระองค์ท่านเป็นเพลงมาร์ชนะเพลงมาร์ช
อ๋อ
เพราะครับ
เขาใช้ในโอกาสไหนคะเพลงนี้
บรรเลงครั้งแรกเนี่ยถวายพระเกียรติพระองค์ท่านตอนเสวยพระกยาหารค่ำที่เยอรมัน
ค่ะ
นะครับผม
ครั้งแรกนั้นเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ครั้งแรกเลย
แล้วหลังจากนั้นมามีการนำมาเปิด
ก็ไม่มีการบรรเลงแล้ว
อ๋อ
นะแต่ว่าเนื่องจากเพลงเนี่ยประพันธ์ได้ไพเราะมากก็จึงมาบรรจุลงกระบอกเสียงเนี่ยจะค่อยๆเบาลงไปเปรียบเหมือนกับทหารรักษาพระองค์เนี่ยได้สวนสนามแล้วก็จากพระองค์ท่านไป
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆเบาลงไปทีละนิดทีละนิด
ค่ะ นี่เป็นเพลงประวัติศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นความทรงจำของสยามเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับผมถูกต้อง
อือ
ครับอยู่ในกระบอกเสียงเอดิสัน
ค่ะ
ครับ
สำหรับเพลงมาร์ชนี้นะคะ กษัตริย์แห่งเยอรมันได้ทรงพระราชทานชื่อให้ เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสเยือนประเทศเยอรมันครั้งที่2ค่ะ มาติดตามกันค่ะว่าของรักของหวงของอาจารย์พฤทธิพลยังมีอะไรอีกบ้าง
ครับผมเดี๋ยวเราไปชมกัน
ค่ะ ถือว่าเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียง
ใช่
ค่ะนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่อยู่ในดวงใจของอาจารย์ เป็นของรักของหวงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เพราะว่าพูดตรงๆเลยว่าเครื่องที่เราจะเห็นต่อไปนี้นะเป็นเครื่องรุ่นแรกของโลกนี่เลยครับผมเครื่องตัวนี้
อื
หนึ่งเดียวในเอเชียนะครับ
ม ค่ะ
นะหนึ่งเดียวในไทยอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นหนึ่งเดียวในเอเชียนี้ด้วย
ค่ะ เนื่องจากเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ออกมาเป็นรุ่นแรกของโลกค่ะ เจ้าเครื่องเบอร์ไลเนอร์ตัวนี้จึงเล่นได้เฉพาะแผ่นเสียงขนาดเล็ก ซึ่งเล่นได้ด้านเดียวเท่านั้นค่ะ ในยุคนั้นเนี่ย
ครับ
เขานิยมการอัดเสียงหรือว่าเล่นแผ่นเสียงนี้มากไหมคะ
คนไทยแทบไม่รู้จักเลยนะจะต้องอยู่ในรั้วในวังอีกเช่นกันเพราะว่าเครื่องเนี่ยแพงมากนะคนธรรมดาก็ทำหากินแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับเครื่องเล่นจานเสียง
ค่ะ ค่ะ
นะอย่างเช่นต้องบอกนิดนึงว่า ในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าในวังวรดิตเนี่ยลูกท่านหลานเธอในวังวรดิตก็จะได้จับเล่นเครื่องเสียงเนี่ยมากที่สุด ถ้าเทียบกับเด็กไทยทั่วไปเด็กสยามทั่วไป
อืมค่ะ
ครับ
เครื่องนี้อาจารย์ได้มายังไงคะ
ตัวนี้เนี่ยนะฮะเครื่องตัวนี้เนี่ยด้วยความโชคดีก็คือว่าทางพิพันธ์ในอเมริกา
ค่ะ
นะได้ช่วยเหลือแล้วก็ติดต่อผ่านมานะแล้วก็เราก็ทำเรื่องส่งถึงกันเนี่ยจนกระทั่งได้มานะก็ต้องขอบคุณทางอเมริกาไว้ด้วย
อืม ค่ะอาจารย์คะเชื่อว่ามีอีกหลายเครื่องเลยทีเดียวนะคะที่เรียกว่าอาจารย์ประทับใจนะคะแล้วก็อยู่ในความทรงจำ
ครับจะมีอีกเครื่องหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะดูกัน
ค่ะ
ถือว่าเป็นของรักของหวงที่สุดของผม
โอ้
นะมากกว่าเครื่องนี้ว่ารักแล้วเนี่ยนะจริงๆมีอีกเครื่องหนึ่ง
อืม อือหือ
นะครับเดี๋ยวมาชมกัน
เอาละค่ะคุณผู้ชมก็มาถึงเครื่องเล่นแผ่นเสียงสุดรักของอาจารย์เลยนะคะ
ครับ
ก็คือมีทั้งแผ่นแล้วก็มีทั้งเครื่องเล่นด้วยค่ะอาจารย์ แล้วก็
ตรงนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นสุดยอดนะสุดยอดในความฝันของคนที่อนุรักษ์หรือว่าสะสมเครื่องเล่นจานเสียงด้วยซ้ำ
อ๋อ
นะเพราะว่าเครื่องเล่นที่เห็นเนี่ยคือปาเต้เอ นะเครื่องเล่นปาเต้เนี่ยมาจากฝรั่งเศสนะและปาเต้เอนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกของเขาที่เขาทำเป็นแผ่นเสียงนะ
ค่ะ อืม
และที่สำคัญก็คือว่าแผ่นที่ถืออยู่นี้นะเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีนะของปาเต้ด้วยนะแล้วก็เป็นร่องกลับทางคือเราต้องวางเข็มตรงกลางแล้วก็เข็มนี่ก็จะวิ่งไปข้างนอก
ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับ
ซึ่งมันแตกต่างจากเครื่องอื่นๆ
ใช่จะต้องวิ่งอันนั้นคือวางข้างนอกแล้วจะวิ่งเข้าข้างในนะ
ค่ะ สำหรับเครื่องเล่นปาเต้เครื่องนี้นะคะนอกจากจะมาไกลจากเมืองน้ำหอมอย่างฝรั่งเศสแล้วหัวที่ใช้อ่านยังเป็นเพชรอีกด้วยล่ะค่ะและที่สำคัญค่ะสาเหตุที่ทำให้อาจารย์พฤทธิพลรักก็เพราะว่าเจ้าเครื่องเล่นที่ว่านี้ใช้เปิดแผ่นเสียงสุดรักอย่างเพลงสรรเสริญพระบารมีสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะคะอาจารย์พฤทธิพลฝากมาบอกว่าสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.talkingmachine.org ค่ะ สุดท้ายนะคะอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่สนใจหรือว่ากำลังหันมาสนใจแผ่นเสียงหรือเครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณบ้างคะอาจารย์
บอกได้เลยนะครับว่าถ้าไปขุดกรุของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วเจอเนี่ยเก็บไว้เถอะครับ
ค่ะ
นะถึงแม้ท่านจะไม่มีเครื่องเล่นนะฮะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้คือประวัติศาสตร์ของชาติ นะคุณกำลังถือหรือว่าครอบครองประวัติศาสตร์ของชาติอยู่อย่าไปทิ้งไปขว้างคิดว่าเป็นของเก่าล้าสมัยบางคนได้มาเนี่ยใช่ไหมครับผมเคยเจอแผ่นเสียงบางแผ่นเนี่ยเก่าๆเนี่ยวางอยู่ข้างกองขยะก็มี
อืม
นะตอนที่บ้านต่างๆหรือประเภทน้ำท่วม
ค่ะ
นะปีหนึ่งเราก็จะน้ำท่วมใหญ่ครั้งหนึ่งเนี่ยส่วนมากทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยก็จะขนมาทิ้งกันไว้กองข้างขยะเราก็ต้องมาล้างน้ำเนี่ยแดงออกมาหมดเลยเพราะว่าโคลนมันเข้าไปเกาะ
อ๋อ
นะตามร่องเนี่ยก็ต้องใช้แฟบใช้อะไรถูนะอย่าทิ้งครับเพราะว่าปู่ย่าตายายของตระกูลของพวกเราเนี่ยก็ฟังกันมาก็เก็บของท่านไว้ครับผม
ค่ะ ค่ะก็ถือเป็นมรดกไม่ใช่เฉพาะของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะคะแต่ก็ยังเป็นมรดกทางประเทศไทยของเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ถูกต้อง
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์พุทธิพลประชุมผลมากนะคะนายกสมาคมอนุรักษ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็เปิดเผยของรักของหวงในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ เป็นเข็มเพชรนะครับที่จะเล่นนี้
สังเกตว่าทำนองนี้ก็คือเหมือนในปัจจุบันคล้ายๆ
ทำนองปัจจุบันนะแต่การร้องของแม่ปุ่มแม่แป้นเนี่ยจะเป็นลักษณะคือไทยเดิมแบบเอื้อน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แผ่นนี้เนี่ย ส่งเข้ามาในสยามแล้วก็ทูลถวายรัชกาลที่5เนี่ย2450
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ไม่ได้อยู่เมืองไทยต้องนำเข้ามาอีกเหมือนกันต้องไปตามเสาะหา
ครับ ใช่นะก็คือมาจากฝรั่งเศสต้นตำรับของปาเต๊ะแต่แผ่นเนี่ยอยู่ในสยามซึ่งผมได้มานานแล้วนะครับแล้วก็รักษาอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ